สาบายดีนะพ่อยพี่น้องทำมังลาพังไทยทั้งต่างประเทศน้องอมริกามาพบมาพ่อกับน้องคงอีกแล้วนะพ่อพี่น้องเนาะเมื่อนี้ทางน้องทงก็อยู่ทางเอเพื่อนน้องแหล่นะพ่อพี่น้องตอนนี้การทางน้องแหล่เพิ่นกาลังขอดทานอยู่นะพอยพี่น้องขอดทานที่แม่เพิ่นเอาขี้ดินทมนะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบ่งน,น้ำกันเนาะว่าสีงามหรือว่าขี้ร้ายหรือว่าจังไดเนาะอพี่น้อง ตอนนี้การน้องแเพิ่นขวัดมาละเดี๋ยวเบื้องใกล้ก็คือ,อยังแบบงามๆอยู่เนาะพ่อแพี่น้องเนาะคือแบบงามอยู่เนาะฐาานเอาขี้ดินถมมาเนาะพ่อแพี่น้องโดยไปไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะพ่อแพี่น้องเนาะโอตอนนี้กะโอ้ช่วงเช้านี่แดะนนั้นเนาะพ่อพี่น้องบวมนแดดเนาะหนาวแหงแ้งเนาะโคหนาวเลยมือมือเช้านี่้ไปตุกงามหน,นาวเข้ามาแล้วบาทอ่ะสบายดีน้องแร่ เป็นไรข,ขัดคักบ่ <c oughs> เบามันก้อนงามละคักอย่าบ่าขัดฮนะ <c oughs> อ่ะ,อะเดี๋ยว <c oughs> จับอ่าจับกล้องให้อ้อยดูอ้อยจะเห็นนี่อ้อยจะขัดรอ,อมึงดูเอาเห็นเว้ยได้ทางบุมอ่ะจับผูกไปทางนะ่ะมันจังแจ้งเห็นไหมคักบ่ ชวนออกมันอยู่ออกบ่ได้ดอกเป็นก่อนเมืองงามหนว่าบอกขักเนาะสัดผ่านงามแล้วบ่ขักบ่ขักมันหน่ไห <c ười> พี่น้องน้องอลไรก็จับเบ่งกล้องอยู่เลยแม่เผื่อกำลังไปค้ายทานพี่น้องไหมจะเลยพาน้องเหว่เพื่นมาขัด บ่ใหม่คักปานใด Mình thốp nàn, năn đấy. Chép ổn quá. cung đấy. con mẹ chạy nhau vậy giờ. Chạy. ừ cái tắc tìm. Chạy mà đó. อย่ากวาดเราขีิดิไปน้ำก็ไอทง นไอ้ลูกกระเจ้าปะฮัมเออพ่อแม่เออมนานะเดดนห้อนวะเด็ดตัวนี้มันเกิดภัยเลยนี่ อย่าถมทานได้ 有。<laughs> <laughs> ก่อนแห้งแล้วเด้อนหนามันแตกได้ทงสิบอมีหนาได้โอม,มีน <laughs> หนาหนาทานมึนมึเป็นหน้าเฮาดอก ควันกวาดอ,อกเบิดก้อนจัางสวนขี้ดินออกฟนะ้าตะควันพี่นอ้องเ้ยก็ช่วงนี้แห่งลมซ้ำ มืงมันเกิดไพ่เนเดอร in ์ฮันเดอร์ผม <laughs> เป็นกวาดใจกวาดใจเกิดไพ่มาจากมาหมอดไพ่ก่อนนะผ <h ums> านประกำงามผมเอ็นพี่น้องผม 排一拍。 ทางนี้ผัดมุมบ่แจ้งอืบ อันนี้ก็ส่วนเอ้อหลนเพนน้องพม่พนองทั้งแม่พนกะเอามาส่วนขี้ดินอยู่พี่เลยจะหน่อยกะสิไปส่งพนแล้วพนทามหาเลยเอหลาพนวาพนลืมตั้งแต่มมือทีมาก้อยปูนนันอันนั้นพนไยเนาะประชมปูนนันเทเสาเราบ่เอามาไหา้ในเด้อวะกับจ๊กพนลืม ต้องรีตักขี้ดินออกเพราะว่าผืนทมนาน้องผมเองพี่นอ้องมันจงบลูลายฐานมันจะง,ง่ามคนวารูลายกะบฐานมันชิมุนคลื่อนแบบต้นจูดแรกๆในปากจูดมันนน้องผมเองพี่นอ้องโู้ใ่บักนานาะตักออกเผอซีนนั่นกะคือขี้เลยเนี่กะลุง,ง่ายอยู่ซ,ซ,ซึ่งใส่นาก็ได้ ก็คือขี้ดินเนะาะพ่อแม่พี่น้องขี้ดินแล้วมันอยากนานาธันว่าฮดน้ำใส่นี้แห้งเป็นขีดต้มเลย เบิร์พี่น้อง ตัวควันยังมีไพอยู่ผู้ประกำงามหนึ่งพี่น้องทานกันนะสุดยอดเลยเกิดไพ่อีกแล้วขวัดออกมามันหอนๆเลยมีไพเนะ ตอนนี้ก็ทำนองทงกัให mm. ้นงแร่พัฒนาขอดเปลี่ยนพลอยพี่น้องเลยพายำอ่าน้ำหนาวไปเนาะขอดพอดีขักเลยขอดทานนะน้ำหนาวหนาวไปขอดนี่บอคอยห่อนได้พลอยพี่น้องสบายยำยำมันห่อนเลยแหงขอดทานแหงห่อนแหงเนาะอ่ะน้องแร่ลองขอดมึงดูฮะที่เป็นอย่งไร ตอนนี้ก็ยังเลือแต่หัวมันเนาะก,ก็ยังเลือดาายเติมอหอยพี่นอ้องเมื่อนี้ก็คือชิควอดบอ่อาร้น้องยังมาํำก่อนก็เลยควอดน้อยหนึ่งเพื่อเก็บเพื่อ,อยังก็โดนเติมเนาะลองควอดมุ้งน้องแหละ ตอนนี้ก็ให้น้องแลพึ่นเปลี่ยนไปไม่ต้องถ้าน้องทงกับเสียดดจบคี่ไว้เพียงท่านี้ก่อนเนาะถ้าน้องทงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยในเมติบสุขุสุคนเนาะถ้าน้องทงก็ สิขอลาไปก่อนน้องพลพี่น้องโดยเจ้ไปขอดทานน้ำรังแระเพิ่มต่อจักหน่อยน้องพลพี่น้องเนาะโดยอ่ะโอเคเนาะทางน้องทองก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางเมฟซีเบอร์สุขสุขคนเนาะที่บันทึกคุณน้องทงตั้งแต่ต้นจนจบที่ประกาศโฆษณาเนาะโดยทางน้องทองก็สิขอลาไปก่อนน้องพลพี่น้องโดยอ่าะอ่สบายดีน้องแหละสบายดีโดยทางน้องทองก็สิขอลาไปก่อน ขอกาวคข้ามาสบายดีสบายดี